ปลัดอำเภอ เทียบเท่าตำรวจ ตำแหน่งอะไร ยศอะไร ตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองหากนำมาเทียบเคียงข้าราชการตำรวจจะสามารถเทียบเคียงได้กับตำแหน่งพนักงานสอบสวน
ครอง กับ
ยศร้อยตำรวจตรีขึ้นไปลักษณะงานของทั้งสองตำแหน่งมีความคล้ายคลึงกัน
โดย
แตกต่างกันในเขตอำนาจตามกฎหมายตำแหน่งพนักงานสอบสวนรับสมัครบุคคลที่มีคุณวุฒิระดับปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์บัณฑิตส่วนตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครอง
ตำแหน่ง จะ มี สา ดิต
จะรับสมัครบุคคลที่มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์
มี นิ
รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ เจ้าพนักงานปกครอง
ศาสตร์
จะสังกัดกระทรวงมหาดไทย ส่วนพนักงานสอบสวน สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติโอกาสในการเติบโตของตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองตำแหน่งทางวิชาการ
โอก ของ เป็น
เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งปฏิบัติการ ตำแหน่งชำนาญการ ตำแหน่งชำนาญการพิเศษ
ตำ
ตามลำดับ ส่วนพนักงานสอบสวน จะมีความก้าวหน้าในลักษณะตำแหน่งรองสารวัตร สายงานสอบสวนตำแหน่งสารวัตร
ตำ
สายงานสอบสวนตำแหน่งรองผู้กำกับการ
ตำ
สายงานสอบสวนตำแหน่งผู้กำกับการสายงานสอบสวนนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะความชอบส่วนบุคคลใครชอบแนวพบปะผู้คนมวลชนสัมพันธ์มากหน่อยแนะนำเจ้าพนักงานปกครองใครรักในความยุติธรรมบังคับใช้กฎหมาย
และ ทั้ง หาก มวล แนะ หาก เป็นผู้บัง
แนะนำพนักงานสอบสวน ข้าราชการตำรวจ